สวัสดีครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยแล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลกครับผม พามาดูพามาชมนะครับ ตลาดค้าเนื้อวัวนะครับผมสดๆใหม่ๆนะครับผม ร้านโอมาชาลีฟตลาดไทนะครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับและให้บริการครับผมนะครับ มาดูมาชมกันเลยครับผมนะครับ ตลาดค้าเนื้อวัวนะครับผมสดๆใหม่ๆครับผมนะครับจากฟาร์มนะครับผม ส่งตรงถึงตลาดไท ร้านโอมาชาลีฟตลาดไทครับผม บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ ช่องประสงค์นนแก้วผ่าพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยและ เอฟ ซี ทั่วโลก พามาดูพามาชมนะครับ ตลาดค้าเนื้อวัวสดๆใหม่ๆนะครับส่งตรงจากฟาร์ม นี่ครับผมนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทครับผมนะครับ
วันนี้ทางร้านของเรานะคะมีทั้งแบบ
เนื้อสดๆเนื้อสวยๆแบบนี้นะครับผมนี่ครับ ขอเชิญได้ที่ร้านโอมาชารีฟตลาดไท หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทครับผมนะครับ ถูกกว่านี้มีไหมครับผมนะครับ ทางด้านนี้ครับผมเนื้อน่องลายครับผมนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้านะครับผม อันนี้เป็นเนื้อน่องลายนะครับผมน่องลาย หนึ่งร้อยแปดสิบบาทกิโลกรัมละนะครับผมนะครับ อันนี้เป็นไข่ดันครับผมนะครับ ไข่ดันหนึ่งร้อยสามสิบบาท นี่เนื้อแดงครับผมนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาท อันนี้เป็นเอ็นครับผมนะครับเอ็นหนึ่งร้อยหกสิบบาท ปากน้ำสดๆนะครับสวยๆนี่ครับผมหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทครับผม มีครบนะครับผม จบที่เดียวที่ร้านโอมาชารีฟตลาดไท พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับผมต้องการเนื้อสดๆเนื้อสวยๆจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปต่อยอดทำกำไรก็ขอเชิญได้ที่ร้าน โอมาชารีฟตลาดไทนะครับผมนะครับ จำหน่ายเนื้อโคขุนล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมนะครับนี่ครับผม ก็จะมีนี่ครับผมนะครับเนื้อเสือร้องไห้ครับผมดูเนื้อเสือครับผมนะครับชอบมากครับผมนะครับ น้องแอดประสงค์นแก้วชอบมากนะครับเนื้อเสือนี่ครับผมนะครับ กิโลกรัมละ สองร้อยบาทนะครับผมนะครับสำหรับเนื้อเสือวันนี้นะครับผมนะครับนี่ครับผม เนื้อเสือร้องไห้เนื้อริบอายเนื้อใบพายเนื้อโหนกดาวกระจายนะครับผมมีครบนะครับผม เครื่องในสวยๆครับผมต้มแซ่บสวยๆราคาแปดสิบบาทครับผมมีครบนะครับผมนะครับนี่ครับผม มีดอกจอกดอกแหนกระแทนานะครับผ้าขนหนูผ้าคีริ้วนะครับสามสิบกีบสบายนางนี่ครับมีครบนะครับไส้อ่อนไส้แก่ หลอดลมนะครับมีครบนะครับผมตับปอด หัวใจไข่ดันนะครับมีครบครับผมเครื่องในต้มแซ่บสวยที่สุดครับผม ขอเชิญได้ที่ร้านโอมาชารีฟตลาดไทนะครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับและให้บริการทีมงานน้องๆนะครับผมร้านโอมาชารีฟนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงน่ารักทุกคนครับผมครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นนี่ครับผมเครื่องในครับผมชิ้นใหญ่ๆครับผมนะครับ นี่ครับผมนะครับ นี่เป็นตับนะครับผมเป็นตับแล้วเป็นปอดนะครับผมชิ้นใหญ่ๆนะครับผมนะครับ หรือจะเป็นนี่ครับไส้อ่อนไส้แก่ไส้ใหญ่ๆครับผมนะครับนี่ครับชิ้นใหญ่ๆอันนี้เป็นผ้าขนหนูนะครับกระแทนา ครับดอกจอกดอกแหนครับผมนะครับนี่ดอกจอกดอกแหนครับผมนะครับ แผ่นใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆเนี่ยครับบรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดต้องการ เครื่องในสดๆนะครับใหม่ๆนะครับต้มแล้วลวกแล้วนะครับก็ขอเชิญได้ที่ร้านโอมาชารีฟตลาดไทจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญนะครับผมนะครับ เอาใจสายเนื้อครับผมนะครับ สายเนื้อสายลาบก้อยซอยจุลาบขมต้มแซ่บตรงนี้เลยครับผม ตับหวานสวยๆครับผมนะครับ สายลาบก้อยซอยจุลาบขมต้มแซ่บครับผมนะครับนี่ครับผม เนื้อเสือร้องไห้นะครับผมเนื้อริบอาย นี่เนื้อโหนกดาวกระจายครับผมนะครับนี่ครับผมนะครับอันนี้เนื้อโหนกดาวกระจายนะครับผมนะครับ นี่ครับผมมีมันแทรกแบบนี้ครับเรียกโหนกดาวกระจายเนื้อโหนกหรือเนื้อนอกนะครับผม อันนี้เนื้อเสือนะครับผมนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นสามสิบกีบสบายนางนะครับผมเครื่องในนะครับผมพร้อมกับชุดลาบนี่ครับผม ชุดลาบสวยๆนะครับผมนี่ เนื้อที่สดเนื้อที่สวยต้องแบบนี้นะครับดูความสดความสวยของเนื้อครับผมนะครับ ต้องประสงค์ นนท์แก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมพามาดูพามาชมบรรยากาศ ตลาดค้าเนื้อวัวสดๆนะครับใหม่ๆส่งตรงจากฟาร์มนะครับผมจำหน่ายเนื้อโคขุนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะครับก็ขอเชิญได้ที่ร้านโอมาชารีฟตลาดไท ยินดีต้อนรับและให้บริการครับผมนะครับ เครื่องในลวกแล้วสวยๆนี่ครับผมนะครับดอกจอกดอกแหนกระเทนานะครับผ้าขี้ริ้วสามสิบกีบสบายนางตับอ่อนมีครบนะครับผมนะครับ นี่ครับผม แปดสิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะถูกกว่านี้มีไหมครับนะครับผมครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็น ลิ้นครับผมนะครับลิ้นครับผมนะครับสวยที่สุดนะครับอร่อยที่สุดคือลิ้นครับผมนะครับ ลิ้นสวยๆนะครับกิโลกรัมละสองร้อยบาทครับผมนะครับนี่ครับ ตับหวานสวยๆอันนี้เป็นดีครับผมนะครับ ดีแท้ๆดีจริงๆครับผมนะครับ ขีดละสามสิบบาทครับผมนะครับอันนี้สามสิบกีบสบายนางล้างเรียบร้อยนะครับผม อันนี้เป็นสิบจีดูตับเหล็กครับผมร้อยเดียวครับร้อยเดียวนะครับผมนะครับ อันนี้ราวนมย่างครับผมสองร้อยบาทจ้า อันนี้น้องครับผมนะครับน้องวัวนะครับสองร้อยห้าสิบบาท ดูไข่นะครับดูไข่ของน้องครับไข่สานะครับผมครับ สวยสดงดงามนะครับผมนะครับนี่ครับ เอาใจใส่เนื้อนะครับผมนะครับสายลาบก้อยซอยจุลาบขมต้มแซ่บต้องนี่เลยครับผมนะครับ เครื่องในสดๆเครื่องในสวยๆนี่ร้านโอมาชารีฟตลาดไทครับผมนะครับ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับเนื้อเสือร้องไห้เนื้อริบอายเนื้อใบพายเนื้อโหนกดาวกระจายครับผมนะครับ ชุดลาบสวยๆนะครับผม มาดูเนื้อบดเกรดเอครับผมนะครับกิโลกรัมละสองร้อยบาท เนื้อบดเกรดเอนะครับผมสองร้อยบาทจ้านะครับผมนะครับ อันนี้เป็นเนื้อนี่ครับผมนะครับร้านโอมาชารีฟนะครับผมเป็นเนื้อปรุงรสเรียบร้อยนะครับผม แดดเดียวครับผมนะครับเนื้อแดดเดียวปรุงรสเรียบร้อยนะครับผมนะครับนี่ครับ ร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะนะครับผมนะครับ ลูกชิ้นก็มีนะครับผมนะครับนี่ลูกชิ้นเนื้อล้วนๆนะครับไม่ผสมแป้งนะครับขอจะได้ที่ร้านโอมาชารีฟตลาดไทนะครับผมนะครับ นี่เนื้อหั่นชิ้นครับผมเนื้อหั่นชิ้นนะครับกิโลกรัมละสองร้อยบาทจ้า สวยมากนะครับผมนะครับดูความสดความสวยของเนื้อนี่ดูวิธีการหั่นนะครับผม เนื้อบดเกรด เอ ครับผมนะครับนี่ครับผมเนื้อบดสวยๆนะครับผมนะ อันนี้เนื้อบดเกรด บี ครับผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทจ้านะครับผมมีป้ายบอกไว้ชัดเจนนะครับ ทุกเกรดทุกไซส์ทุกราคานะครับทุกเบอร์ครับผมนะครับ อันนี้เนื้อเส้นนะครับผมนะครับเนื้อเส้น เนื้อเส้นเนื้อแดดเดียวครับผม สองร้อยบาทเช่นกันครับผมนะครับ อันนี้เป็นผงหมักเนื้อนุ่มนะครับ อันนี้เป็นหม่าล่าครับผมนะครับผมนะครับ อันนี้เป็นดีครับผมนะครับ เป็นดีเทียมนะครับผม มีดีแท้ๆมีดีเทียมนะครับมีครบจบทีเดียวครับผมนะครับดูบรรยากาศ บรรยากาศคนลุมครับผมนะครับบรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆ ช่องประสงค์เงินแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยแล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลก พามาดูพามาชมนะครับ ตลาดค้าเนื้อสดๆนะครับส่งตรงจากฟาร์มครับผมนะครับจำหน่ายเนื้อโคขุนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับขอเชิญได้ที่ร้านโอมันชลิปตลาดไท มีป้ายบอกว่าชัดเจนนะครับกิโลกรัมละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท กิโลกรัมละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับผมนะครับนี่ครับผม เนื้อสดๆเนื้อสวยๆราคาถูก ขอเชิญได้ที่ร้านโอมาชาลีฟตลาดไทนะครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับผมนะครับเอาใจสายเนื้อนะครับผมนะครับ สายเนื้อตรงนี้เลยนะครับ สายลาบสายลาบก้อยซอยจุลาบขมต้มแซ่บตรงร้านโอมาชาลีฟตลาดไทนี่ครับผมนะครับ ดูเนื้อเสือครับผมนะครับสุดยอดมากประทับใจมากนะครับมันแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ย อันนี้เนื้อโหนกดาวกระจายครับผมนะครับนี่ครับผม เนื้อโหนกดาวกระจายหรือเนื้อหนอกนะครับเนื้อหนอกเนื้อโหนกครับผมนะครับ บรรยากาศคนลุมนะครับบรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนี่ครับวันนี้พบกันนะครับวันอาทิตย์ที่แปดมิถุนายนนะครับ ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผมนะครับ ช่องประสงค์เงินแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี พามาดูพามาชมนี่ครับผม อันนี้รถจัดหนักนะครับเซลล์ครับวันนี้เท่านั้นนะครับถาดละห้าสิบบาทว้าว ถูกกว่านี้มีไหมครับ ห้าสิบบาททั้งตู้เลยนะครับผมนะครับนี่ครับ จัดหนักจัดเต็มวันนี้นะครับเซลล์นะครับผมนะครับ เป็นเนื้อสเต็กนะครับผมนะครับห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นเนื้อริบอายเนื้อเสียบหมาล่าเนื้อโหนกนะครับเนื้อโหนก สันมันนะครับเนื้อคุกิยากิครับผมเนื้อปรุงรสเนื้อกุหลาบ เนื้อทีโบนสเต็กเนื้อลายกระหนกนะครับผมครับ เนื้อเสือร้องไห้ออสเตรเลียเนื้อแดงมหัศจรรย์เนื้อเสือร้องไห้ครับผมนะครับนี่ครับ มีครบนะครับผมจบที่เดียวที่ร้านโอมาชารีฟตลาดไท นี่ถาดนี้ใหญ่ๆนะครับเก้าสิบเจ็ดบาทเองครับผมนะครับอันนี้เก้าสิบเก้าบาท มีป้ายบอกว่าชัดเจนนะครับผมนะครับ เครื่องในสดๆครับผมกิโลกรัมละห้าสิบบาทครับผมนะครับนี่ ตับปอดหลอดลมครับผมนะครับห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ นี่ครับผมนะครับดูเนื้อ เนื้อก้อนเนื้อสะโพกครับผมนะครับ เนื้อโหนกดาวกระจายนะครับผมนะครับเครื่องในสวยๆนะครับ เครื่องในสวยที่สุดนะครับแปดสิบบาท ทีมงานน้องๆร้านโอมาชารีฟนี่ครับผมแข็งแกร่งแข็งแรงน่ารักทุกคนครับผมนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นชุดลาบครับผมนะครับ อันนี้เป็นสามสิบกีบสบายนางล้างเรียบร้อยนะครับผมนะครับอันนี้เป็นดอกจอกดอกแหน กระแทนานะครับกระแทนาใหญ่ๆเลยครับผมนะครับผักกีริ้วนะครับผมสามสิบกีบสบายนางนะครับผมนะครับ นี่เสือร้องไห้นี่เนื้อริบอายเนื้อใบพายเนื้อโหนกดาวกระจายนะครับ จำหน่ายเนื้อโคขุนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะครับ เนื้อที่สดเนื้อที่สวยต้องแบบนี้นะครับดูวิธีการเลาะการหั่นนะครับผมนะครับ ไม่มี ไม่มีเส้นเลยนะครับผมนะครับนี่ครับผมนะครับ เนื้อละเอียดแบบนี้เลยนะครับผมนะครับความสดความสวยของเนื้อครับผมนะครับ สดจริงสวยจริงครับผมนะครับนี่ของแท้ครับผมนะครับ ตับหวานสวยๆนะครับผมนะครับนี่ครับผม ตับหวานสวยๆสามสิบกีบสบายนางสวยๆนะครับสดๆใหม่ๆนะครับชุดลาบครับผมนะครับสวยสดงดงามครับผมนะครับ ดอกจอกดอกแหนกระแทนานะครับผ้าคุณหนูครับผมนะครับนี่ครับผม เครื่องในสวยๆนะครับผมทางด้านนี้ครับผมนะครับเครื่องในสวยๆเข้าได้สองทางนะครับสำหรับร้านโอมาชารีฟตลาดไทนะครับผมนะครับ ประตูสามก็เข้าได้นะครับประตูสามก็เข้าได้ ประตูสามประตูสองนะครับเมื่อกี้น้องแอดเข้ามาทางประตูสองนะครับทางด้านหน้านะครับ อันนี้ก็ทางด้านหลังนะครับทางด้านข้างครับผมนะครับ ดูเนื้อเสือร้องไห้ครับผมนะครับ นี่ครับผม เนื้อเสือร้องไห้กิโลกรัมละสองร้อยบาทจ้านะครับผมนะครับอันนี้ เนื้อติดมันนะครับผมราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับผมดูความสดความสวยของเนื้อเนื้อที่สดเนื้อที่สวยต้องแบบนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยและ เอฟ ซี ทั่วโลกดูไว้นะครับผมนะครับผม เนื้อเสือร้องไห้นี่น้องแอดประสงค์ นนท์แก้วชอบมากนะครับผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นย่างนะครับผมนะครับย่างน้ำตกนะครับผมครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นเนื้อติดมันนะครับร้อยแปดสิบบาทครับผมนะครับผมนี่ข้างในสวยๆนะครับมีครบเลยครับข้างในนี่สวยมาก แปดสิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะนะครับมีครบครับผมนะครับ ชอบแบบไหนก็เลือกตามสบายเลยนะครับเนื้อเสือร้องไห้เนื้อริบอาย เนื้อใบพายเนื้อหนกดอกกระจายชุดลาบสวยๆนะครับสองร้อยบาทครับผม มีครบนะครับเลือดเพี้ยแถมฟรีครับผมนะครับ
เลยนะคะและเนื้อแปรรูปอีกมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเนื้อสไลด์เนื้อสเต็กเชิญเข้ามาเลือกชมได้เลยนะคะ
นี่เนื้อติดมันนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาท หนึ่งร้อยสามสิบบาทครับผมเสร็จเนื้อสวยๆนะครับผมนี่เนื้อเสือร้องไห้
ขอความกรุณาลูกค้าทุกท่าน
สวยสดงดงามครับผมนะครับน่ารับประทานมากครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับผมต้องการเนื้อสดๆเนื้อสวยๆจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานนะครับ ก็ขอเชิญได้ที่ร้านโอมาชารีฟตลาดไทนะครับยินดีต้อนรับและให้บริการทีมงานน้องๆนี่ครับผม ร้านโอมาชารีฟแข็งแกร่งแข็งแรงน่ารักทุกคนนะครับยินดีต้อนรับและให้บริการนะครับผมนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยแล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลกครับผมครับ ที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับผมนะครับเข้ามากด love กดไลค์ กดหัวใจกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับ
หลากหลายส่วนเลยนะคะ
ได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ
ได้เลยนะคะว่าสดวันต่อวันแน่นอนสดใหม่วันต่อวันแน่นอนนะคะ
เอฟ ซีได้รับชมกันนะครับกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ส่วนเนื้อสดก็มีมากมายหลายส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นเนื้อเสือร้องไห้เนื้อริบอายเนื้อสันมันเนื้อตับเนื้อน่องลายเนื้อใบพายบอกได้เลยว่าสายรักเนื้อห้ามพลาดกันเลยนะคะและเนื้อแปรรูปอีกมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเนื้อสไลด์เนื้อสเต็กเชิญเข้ามาเลือกชมได้เลยนะคะ
ขอความกรุณาลูกค้าทุกท่านที่ต้องการสแกนจ่ายเพื่อชำระค่าสินค้า เตรียมความพร้อมในการสแกนเพื่อความรวดเร็วของลูกค้าทันทีขอขอบพระคุณสำหรับลูกค้าที่น่ารัก